ณ เบื้องปฐมพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
จากเวทีเลยใช่ไหม
แล้วเสด็จจาริกไปประกาศพระศาสนา แก่ประชาชนตามเมืองต่างๆโดยไม่เลือกเชื้อชาติ
โอเคนะ
ชั้น วรรณะ เป็นเวลาถึง 45 พรรษา จนสมเด็จพระศาสดามีพระชนมายุ 80 พรรษา ทรงเห็นว่า ได้ยังบริษัทสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ให้มั่นคงอยู่ในธรรมดีแล้ว จึงทรงพิจารณาร่างกายพระองค์ ว่าสมควรแก่การดับสิ้นไป จึงทรงเลือกที่จะเสด็จไปยังเมืองกุสินารา เพื่อใช้เป็นสถานที่ปรินิพพาน
ฟังได้อย่างเดียว มันไม่สะดวกในการทำงาน
เมื่อพระพุทธองค์ เสด็จถึงเมืองกุสินารา
แสงโอเคไหมแสงของผม
ดังทรงตั้งมั่นพระทัย ก็เสด็จสู่ยังดงไม้สาละ
โอเคโอเค
ประทับเหนือพระแท่น
โอเคไหม
เพื่อทรงใช้เป็นที่บรรทมสายญาติ
โอเคไหม โอเค
แล้วทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า
ดูก่อนอานนท์ จากนี้ไป3 เดือน เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนหก เราจะดับขันปรินิพพาน
โอเค ได้
ณที่แห่งนี้
มา
เจ้าจงปฏิบัติ ต่อสรีระของเรา เช่นเดียวกับสรีระเจ้าจักรพรรดิทั้งหลายเถิด บัดนี้ ท่านจงเข้าไปบอก แก่เหล่ากษัตริย์มัลละ ว่าเรา ตถาคต จักปรินิพพาน ในปัจฉิมยาม แห่งราตรีนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงยั้งกิจทั้งปวง ทั้งที่เป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด แลบัดนี้ ขอภิกษุทั้งหลาย จงแยกย้ายไปพักผ่อนเถิด
เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงปัจฉิมโอวาทสุดท้ายแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว หลังจากนั้น ก็มิได้ทรงตรัสอะไรอีกเลย ทรงทำปรินิพพาน บริกรรมด้วยอนุบุพวิหาร มหาบัตรดับจิตสังขาร ทรงดับทั้งสัญญา และเวทนา ไม่มีความรู้สึกใดๆจนถึงวันเพ็ญเดือนหก อันเป็นวันวิสาขปูรณมีบูชา
กล้องสองเนี่ยปั้นอย่างเดียวนะ
สมเด็จพระพุทธองค์ ก็เสด็จสู่ปรินิพพาน ซึ่งโลกและสวรรค์ ได้เกิดมหัศจรรย์ไปทั่ว บรรดาภิกษุทั้งหลายที่ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ และพวกกษัตริย์มัลละ เมื่อรู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ต่างพากันคร่ำครวญร่ำไห้ แต่เมื่อได้สติ บรรดากษัตริย์มัลละ ได้มีดำริร่วมกันว่า จะอัญเชิญพระพุทธสรีระไปถวายพระเพลิงทางทิศทักษิณ ภายนอกพระนคร แต่ครั้นให้พวกมัลละปาโมกเข้าไปยกพระพุทธสรีระกลับยกไม่ขึ้น เป็นเหตุให้บรรดากษัตริย์มัลละ ต่างแปรพระทัย จึงตรัสถามพระอนุรุทธะผู้เป็นอรหันต์ว่า
ข้าแต่ท่านอนุรุทธะ เกิดเหตุอันใดหรือ จึงยกพระพุทธสรีระไม่ขึ้น
ดูก่อนราชา ความปรารถนาของพวกท่าน ไม่ตรงกับประสงค์ของเหล่าเทพยดา ที่ต้องการถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าณ มกุฏพันธนเจดีย์ อันอยู่ทางทิศบูรพา แห่งพระนคร
เมื่อเป็นเช่นนั้น กษัตริย์มัลละ จึงพร้อมใจกันทำตามประสงค์ของทวยเทพ จึงเชิญพระพุทธสรีระไปยัง มกุฏพันธนเจดีย์ ครั้นได้เวลาถวายพระเพลิง สี่มัลละปาโมก ผู้เป็นหัวหน้า จึงได้เข้าไปจุดไฟ ที่จิตตกฐาน แต่เพลิงไม่ติด ทำให้ต่างพากันสงสัย พระอนุรุทธะจึงกล่าวว่า
ดูก่อนท่านทั้งหลาย ไฟในจิตกาธานจะยังไม่ลุกไหม้ จนกว่าพระมหากัสสปะอรหันต์ จะเดินทางมาถวายบังคมพระ